Samsung Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus แท็บเล็ตจอใหญ่ตัวจบถูกใจสายจด จะมีอะไรที่ครบจบในตัวเดียวแบบนี้อีกนะคะ บอกเลยว่าสาย present สายจดงานนะคะหรือว่าน้องๆนักศึกษาหรือว่าคุณครูอาจารย์นะคะจะต้องตามมาดูคลิปนี้กันให้ไวเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะพระเอกของเราก็คือ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นน้องนะคะของ Galaxy Tab เอส เก้า Series นั่นเอง ที่บอกเลยว่าฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจัดเต็มไม่แพ้กับรุ่นพี่เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะว่าฟังก์ชันฟีเจอร์หรือว่าสเปคของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม mxphone ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าค่ะ เรื่องแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึง Design เจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะคะสีที่อยู่ในมือฟิลตอนนี้นะคะก็เป็นสี grey นั่นเองค่ะซึ่งเขาเนี่ยก็จะวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดสองสีนะคะก็คือสี grey ตรงนี้แล้วก็สีมิ้นท์นั่นเองค่ะอา Design ของเขานะคะรอบนี้เนี่ยสังเกตตรงมุมตรงนี้นะคะเขาจะมีความโค้งเล็กน้อยเนาะแล้วก็ลักษณะของตัวเครื่องนะคะหรือว่ารูปแบบของเขาเนี่ยมันก็จะมีความแบนแล้วก็ความเหลี่ยมนั่นเองในเรื่องของน้ำหนักนะคะตัวนี้เนี่ยอยู่ในไซส์ที่กำลังแบบพอดีเลยอะเวลาเราพกพาไปไหนนะคะผู้หญิงอย่างเราเนาะถือได้สบายๆเลยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เราเอาใส่กระเป๋านะคะก็ถือว่าเป็นขนาดที่พอดีเลยไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะฟิลให้คะแนนเลยนะในเรื่องของความพกพาแล้วก็น้ำหนักเบาค่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันที่ขอบเครื่องกันต่อเลยเนาะขอบเครื่องตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงนะคะซึ่งปุ่ม power ตัวนี้ค่ะทุกคนเขาสามารถที่จะสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยส่วนด้านบนและด้านล่างของตัวเครื่องนะคะก็จะมีลำโพงสองตัวเนาะแล้วก็มาพร้อมกับไมโครโฟนสองตัวนั่นเองค่ะใครนะคะที่มองหาแท็บเล็ต Design พรีเมียมนะคะแล้วก็พกพาสะดวกแบบนี้นะคะ Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ มาถึงเรื่องที่สองนะคะเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันดีกว่านะคะหลายๆคนเนี่ยคงจะสงสัยเนาะว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะคะอย่างแรกเลยคือเรื่องของขนาดหน้าจอเนาะคือหน้าจอของเขาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแต่มันก็ไม่ได้เป็นหน้าจอที่เล็กอะ่ะคือเราบอกว่าเป็นแท็บเล็ตที่เต็มตาก็จริงนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะเพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับขนาดนะคะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วค่ะแล้วก็เป็นจอเนาะแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอบติดนิดนึงค่ะเพราะว่าด้วยความที่ระดับราคาประมาณนี้แล้วนะคะแล้วก็สเปคขนาดนี้เนี่ยควรที่จะให้จอ โอ แอล อี ดี มาได้แล้วเนาะแต่ก็อาจจะเป็นเงื่อนไขบางอย่างของทาง Samsung นะคะเราก็ไปเน้นในเรื่องของฟีเจอร์อื่นกันดีกว่านะคะแต่ว่าเรามาพูดถึงคุณภาพหน้าจอกันดีกว่าค่ะอย่างแรกเลยเนาะฟิลเนี่ยเอาไปดู Disney Plus ค่ะคือคอนเทนต์ของเขาเนี่ยฟิลสามารถที่จะปรับความละเอียดสูงสุดนะคะได้เป็น Full เอช ดี ซึ่งภาพเนี่ยมันก็ไม่ได้สีแป่นจนเกินไป หรือว่าไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความซีดจนเกินไปของภาพนะคะ จากจอตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเรื่องของรายละเอียดสีแดงสีส้มตรงนี้นะคะ ก็อยู่ในระดับที่แบบเออปานกลางเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราตั้งจอนะคะเป็นโหมดมาตรฐานนะคะ ไม่ได้ตั้งเป็นโหมดสดใสนะ ซึ่งถ้าตั้งเป็นโหมดสดใสเนาะมันก็จะมีความแบบว่าสดของภาพขึ้นไปอีกนะคะ ใครที่สะดวกใช้จอแบบไหนหรือว่าชอบสีสันแบบไหนก็สามารถไปเลือกใช้งานโหมดหน้าจอได้อีกทีนึงค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สังเกตได้เลยนะคะอาจจะมีติดใจอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ เวลาที่ฟิลดู Disney Plus เนาะหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์อื่นๆ ผ่านทาง YouTube ผ่านทางแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งอะไรต่างๆเนี่ยที่มันสามารถย่อจอเป็นแบบ พี ไอ พี ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยแอบรู้สึกว่าพอเราย่อจอแล้วเราก็ไปเล่นอย่างอื่นที่มันอยู่เบื้องหลังของจอ คือมันมีความหน่วงเล็กน้อยนะคะ เวลาที่เราปัดสไลด์หน้าจอ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ดูหนังไปด้วย พี ไอ พี ไปด้วยนะคะแล้วก็ใช้งานอีกอย่างหนึ่งไปด้วยเนี่ยมันอาจจะเพิ่มความหน่วง แต่พอเราปิดหนังที่มันเป็นจอ พี ไอ พี ไปนะคะกลับมาใช้งานแบบหน้าจอเดียวหรือว่าแอปเดียวปกติเนี่ยเขาก็ยังมีความลื่นไหลที่ปกตินะไม่ได้มีความหน่วงอะไร แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาก็ยังให้อัตรา refresh rate นะคะมาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์คืออย่างที่ได้บอกไปเนาะว่าเวลาที่เราใช้งานแอปเดียวหรือว่าใช้งานทั่วไปอย่างเช่นจดงานนะคะหรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้นะคะถือว่าลื่นพอสมควรเลยนะคือเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ที่แบบเออทำได้ดีในระดับที่น่าพอใจเลย ดังนั้นนะคะแนะนำว่าใครที่อยากจะดูหนังไปด้วยนะคะแล้วก็จดงานไปด้วยตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเจอกับความหน่วงเล็กน้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยกังวลอีกเช่นเดียวกันเนาะในเรื่องของหน้าจอ ถ้าเกิดว่าคนที่ work from home แล้วก็ออกไปทำงานที่คาเฟ่แบบนี้นะคะกังวลเรื่องของความสว่างของหน้าจอว่าถ้าเอ๊ะออกไปใช้งานข้างนอกแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะสว่างได้สูงสุดเท่าไหร่นะคะตรงนี้เนี่ยเขาสามารถใช้งานนะคะปรับความสว่างสูงสุดได้อยู่ที่ หกร้อย nit ค่ะแล้วก็ความสว่างกลางแจ้งนะคะสูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ nit เลยไม่ต้องกังวลเลยเนาะว่าถ้าเกิดเราเอาออกไปเขียนงานข้างนอก หรือว่าไปใช้งานตามคาเฟ่ต่างๆเนี่ยเขาจะไม่สู้แสงหรือว่าไม่สู้แดดเพราะว่าความสว่างที่ให้มาอยู่ในระดับที่น่าพอใจเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องของการใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะ แน่นอนนะคะว่าหลายๆคนซื้อมาเนี่ยก็จะต้องเล็งเห็นนะคะถึงการใช้งานในเรื่องของฟีเจอร์ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่สามารถใช้งานได้ครบครันเนาะดังนั้นนะคะ Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้ชิปเซตมาในระดับที่เออใช้งานได้เร็วพอสมควรเลยเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ Octa Core นะคะแล้วก็พร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นั่นเองค่ะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งเนาะว่าชิปเซตตัวนี้เนี่ยเราลองไปเล่นเกมแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นเกมที่มันมีระดับกราฟิกสูงๆ หรือว่าปรับเอฟเฟกต์ระดับสูงสุดเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะฟิลรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเอาเอาไปเล่นเกมเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นเกมที่มันอยู่ในระดับปานกลางอ่ะคือไม่ต้องปรับกราฟิกที่อยู่ในระดับสูงสุดมากจนเกินไป หรือว่าเอฟเฟกต์โอเวอร์จนเกินไปนะคะก็จะสามารถเล่นงานได้ลื่นๆเหมือนกัน ทีนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของการใช้งานหลักๆกันต่อเลยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ เจ้าแท็บเล็ต Galaxy เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับปากกา S Pen ค่ะทุกคน คือเรียกได้ว่าซื้อแท็บเล็ตนะคะ แต่ว่าได้ปากกา S Pen ไปด้วยซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง เลย อย่างแรกเลยคือเรื่องของความตอบสนองไวค่ะ อย่างฟิลเนี่ยเป็นคนถนัดซ้ายเนาะ เวลาที่เราจดงานแน่นอนว่าฝ่ามือของเราเนี่ยมันจะต้องเจอปัญหานะคะว่าไปเผลอโดนเครื่องมืออื่นๆนะคะทำให้เราเนี่ยแบบเขียนไปโดยที่ไม่ตั้งใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียสำหรับคนที่ถนัดซ้าย แต่ถ้ากลับกันนะคะเป็นคนที่ถนัดฝั่งขวาหรือว่าเขียนมือขวาเนี่ยตรงนี้นะคะจะไม่มีข้อเสียเลยเพราะว่าเขาเนี่ยตอบสนองต่อปากกา S Pen นะคะไวมากเลยหน้าจอ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของความหน่วงตัวนี้เนี่ยไม่พบเจอเลยค่ะ คือพอเราเขียนลงไปที่หน้าจอปุ๊บเนาะตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไปตามมือของเราเลย ด้วยความที่ว่าหัวปากกาเนี่ยมันมีความนุ่มนะคะ เขียนลงไปมันก็ smooth เนาะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเขียนแล้วสนุกอยากที่แบบจะจดไปเรื่อยๆนะคะให้ feeling แบบจดในกระดาษที่มันมีความนุ่ม ตรงนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเออ พอซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง นะคะปากกา S Pen ตัวนี้เนี่ยมันก็เพิ่มประโยชน์ในการใช้แท็บเล็ตของเราเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ และเรื่องที่สองนะคะอย่างที่ได้บอกไปในต้นคลิปนะคะว่า Samsung Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้เนี่ยเขาเหมาะกับสายจดสาย present หรือว่านักเรียนนักศึกษาคุณครูอาจารย์นะคะจะเหมาะอย่างไรนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยมีแอป Samsung Note มาให้ในตัวเรียกได้ว่า Samsung Note นะคะแอบกระซิบเลยว่าสู้ Good Note ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าด้วยความที่ฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์เนี่ยครบแน่นอนค่ะอย่างที่ฟิลเนี่ยเคยได้ทำคลิปสอนใช้ Samsung Note ไปแล้วนะคะใครนะคะที่อยากรู้ว่า Samsung Note เนี่ยใช้งานอะไรได้บ้างนะคะก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้ที่ช่อง mxphone ค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูกันคร่าวๆดีกว่าเนาะว่า Samsung Note ตัวนี้เนี่ยเขามีฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเนาะเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ Samsung Note ได้นะคะโดยที่เขาเนี่ยให้มากับตัวเครื่องเลยเป็นแอปฟรีนั่นเองค่ะในเรื่องของการจดงานต่างๆนะคะก็สามารถที่จะขีดเขียนได้ตามสบายตามใจเราเลยซึ่งอย่างเครื่องมือต่างๆเนี่ยเขาก็มีมาให้ครบเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงสมมุติว่าใครที่เป็นอาจารย์เนาะหรือว่าจะต้อง present งานตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราอัดหน้าจอค่ะทุกคนเขาสามารถที่จะเขียนไปด้วยนะคะพร้อมกับอัดหน้าจอไปด้วยสมมุติอย่างฟิลเนี่ยต้องการที่จะสอนเพื่อนๆเนาะในเรื่องของการโหลดแอปเราสามารถที่จะกดตรงนี้นะคะเครื่องมืออัดหน้าจอตรงนี้แล้วเรากดไปที่ปากกาตัวนี้ค่ะจากนั้นนะคะก็เลือกสีเลือกอะไรต่างๆได้เลยนะก็วงกลมไปนะคะเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะก็กดไปที่ตัวปากกาหนึ่งที่ปุ๊บตรงนี้เขาก็จะหายไปนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโอที่เราอัดหน้าจอกันมาดูค่ะว่าพอเขียนออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะเขาก็จะมีการเขียนไปตามมือเราเลยคือเราเขียนลงไปในวิดีโออัดหน้าจอยังไงเนี่ยพออัดเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมาแบบที่เราเขียนเลยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยฟิลรู้สึกว่าเออมันสะดวกมากจริงสำหรับใครที่อาจจะต้องทำงาน present อาจารย์นะคะแล้วก็ไม่เก่งเรื่องตัดต่อแต่ว่าต้องมีวิธีที่สอนอะไรแบบนี้เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีก trick หนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยใช้แท็บเล็ตของเราได้คุ้มค่านั่นเองค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็น trick ที่เราเนี่ยสามารถใช้งาน Samsung Note นะคะร่วมกับปากกา S Pen ได้แบบถูกใจมากๆเลย ทีนี้นะคะเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้งานต่างๆเนาะอย่างเช่น Multitask ที่เป็นขึ้นชื่อของ Samsung หรือว่า Android เวลาที่ฟิวต้องการจะจดงานนะคะหรือว่าใช้งานหลายๆอย่างร่วมกันนะคะเราสามารถที่จะเปิดหลายๆแอปพร้อมกันได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยฟิวรู้สึกว่าเออมันควรที่จะเป็นความสามารถที่แท็บเล็ตเนี่ยต้องทำได้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะมีบ้างนะคะในเรื่องของความหน่วงที่ฟิวรู้สึกได้เนาะเวลาเราเปิดหลายๆแอปพร้อมกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าฟิวมีการแบ่งสองแอปใช้งานพร้อมกันอย่างแอป Samsung Note พร้อมกับ YouTube ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความหน่วงหรือว่าความกระตุกอะไรนะคะหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะจดงานไปด้วยแล้วก็ดู YouTube ไปด้วยได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างนะคะถ้าเกิดว่าใครเนาะต้องการที่จะใช้งานมากกว่าสี่หน้าจอหรือว่าห้าหน้าจอเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเป็น pop-up ได้ตรงนี้เนี่ยฟิวก็เลยรู้สึกว่าเออเจ้าตัวแท็บเล็ต Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้เนี่ยเขาสร้างมานะคะเพื่อที่ให้หลายๆคนเนี่ยสามารถใช้จดงาน present งานหรือว่าทำงานหลากหลายไอเดียได้นะคะบนแท็บเล็ตเพียงแค่เครื่องเดียวได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งความสามารถนะคะที่ฟิลรู้สึกว่าเออตัวนี้เนี่ยมันเป็นมากกว่าแท็บเล็ตนะคะมันสามารถที่จะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดพกพาได้เลยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะกับคีย์บอร์ดไร้สายหรือว่าเมาส์ไร้สายได้ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบ feeling ในการขีดเขียนนะคะแต่ว่าชอบ feeling ในการพิมพ์งานหรือว่าจดงาน แต่ว่าก็จะต้องเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธเท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย Samsung นะคะเขาก็ยังมี smart keyboard นะคะตัว smart keyboard ตัวนี้เนี่ยเป็นได้ทั้งเคสนะคะแล้วก็แป้นพิมพ์เลย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันกับอุปกรณ์อื่นนะคะได้อย่างรวดเร็วเลย แต่ว่าเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะการเชื่อมต่อในครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องมีการเชื่อมต่อที่ใช้ระยะเวลาแป๊บหนึ่งเนาะแต่ว่าอย่างเช่นฟิลลองเอาไปต่อเมาส์นะคะไม่ว่าจะเป็นเมาส์ของ Apple หรือว่าเป็นเมาส์บลูทูธไร้สายอื่นๆนะคะสามารถต่อใช้งานได้แบบปกติเลยนะ มันไม่มีความหน่วงหรือว่าความกระตุกอะไร ตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่านอกจากที่จะเหมาะกับสายจดสาย present เรื่องของการศึกษาต่างๆนะคะใครที่อยากใช้เพื่อความบันเทิงในการเล่นเกมเนี่ยแท็บเล็ตตัวนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ และความสามารถสุดท้ายนะคะที่ฟิวรู้สึกว่าเออประทับใจมากๆที่เขาใส่มาในแท็บเล็ตตัวนี้ก็คือเรื่องของการใช้งาน Dex Mode นั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนาะถ้าแท็บเล็ตในระดับราคาที่แบบว่าไม่ได้สูงมาก หรือว่าอยู่ในระดับที่เป็นตัวที่มันเป็นรุ่นต้นๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ใส่ Dex Mode มาให้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้นะคะมันอยู่ในระดับราคาปานกลางที่ทุกคนเนี่ยเอื้อมถึงเนาะเขาใส่ Dex Mode ตัวนี้มาให้ด้วยค่ะ ซึ่ง Dex Mode เนี่ยเขาก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้งานนะคะหน้าจอได้แบบบนคอมพิวเตอร์อะอย่างตัวฟิลเนาะบางทีเนี่ยเราอยากที่จะเปลี่ยน feeling ไม่อยากที่จะพกคอมพิวเตอร์ออกไปทำงานนอกห้องนะคะ แต่ว่าก็ยังที่จะต้องทำงานอยู่นะคะ เจ้าตัว Dex Mode ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ภายในแท็บเล็ตเลยค่ะ เพียงแค่เราเปิด Dex Mode ตัวนี้เข้ามานะคะฟิลก็สามารถใช้งานต่างๆได้นะคะ เหมือนรุ่นตัวท็อปหรือว่าตัวรุ่นพี่เลย แต่หนึ่งข้อสังเกตนะคะตั้งแต่ใช้จอมาเนาะบางทีเนี่ยฟิลอยากที่จะลองต่อจอเข้ากับทีวีเพื่อที่จะแบบได้ใช้งานจอใหญ่ๆเนาะก็คือว่าเจอปัญหาหนึ่งเนาะฟิลลองเอาไปต่อสายเพื่อที่จะขึ้นจอทีวีโดยตรงเลยเนี่ยตรงนี้นะคะจอของเขาเนี่ยยังไม่ขึ้นทีวีคือยังไม่เชื่อมต่อทีนี้นะคะก็เลยลองเปลี่ยนเนาะไปเสียบสาย ยู เอส บี กับจอมอนิเตอร์แทนนะคะตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่เชื่อมต่อเหมือนกันไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าลองได้เอาสายตัวเดียวกันนะคะกับการที่เสียบ เอฟ อี Plus ตัวนี้เนี่ยไปเสียบในรุ่น Ultra นะคะตัว Ultra เนี่ยถือว่าต่อจอได้อะแต่ว่าตัว เอฟ อี Plus ตัวนี้มันต่อไม่ได้ตรงนี้นะคะก็ไม่แน่ใจเนาะว่าอาจจะเป็นที่สายของเราหรือว่าแท็บเล็ต เอฟ อี Plus ตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่รองรับในการต่อจอนอกนั่นเองค่ะแนะนำนะคะว่าให้เปิดใช้จอ Dex Mode ในตัวแท็บเล็ตตัวนี้เลยและถ้าใครอยากรู้นะคะว่า Dex Mode เนี่ยทำอะไรได้บ้างหรือว่ามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างเนี่ยทาง mxphone ของเรานะคะ Phone ก็ได้ทำคลิปไว้แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ช่องของเรานั่นเองค่ะ จบกันในเรื่องของการใช้งานที่มีประโยชน์กันไปแล้วนะคะเรามาดูในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะใช้งานความบันเทิงกันบ้างอย่างที่ได้บอกไปว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาให้ลำโพงมาสองตัวพร้อมกับไมโครโฟนสองตัวนะคะอย่างแรกเลย test ลำโพงเลยค่ะคือลำโพงตัวนี้เนี่ยฟิลรู้สึกว่าเออเสียงมันดังนะดังในระดับที่แบบว่าถ้าเราเปิดสุดเนี่ยแอบลำโพงแตกได้เลยแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของความทึบของเสียงหรือว่าความลึกของเสียงบ้างนะคะถ้าเกิดเอาไปเปิดเทียบกับแบรนด์อื่นหรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยตัวนี้นะคะแอบรู้สึกว่าอาจจะยังทำได้ดีไม่สมกับราคาเท่าไหร่นะคะด้วยความที่ว่าแบบอยู่ในระดับราคา สองหมื่น up แล้วอะแต่ว่าเรื่องของความทึบของเสียงหรือว่าความลึกของเสียงที่มันต้องมีมิติอะตัวนี้เนี่ยเสียงของเขามันจะออกไปในทางความแบบกระจายแบบกว้างๆอะทำให้เรารู้สึกว่าเออบางทีเหมือนเสียงแตกบ้างนะคะแต่ว่าเรื่องของความดังเนี่ยเออมันยอมรับเลยว่าดังจริงๆแต่ในเรื่องของความทึบหรือว่าความลึกของเสียงนะคะอาจจะยังทำดีไม่สมกับราคาเท่าไหร่ค่ะ มาต่ออีกเรื่องนะคะก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองตัวนี้เนี่ยถือว่าให้เลนส์มาเยอะพอสมควรเลยค่ะเพราะว่าอย่างตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาจะให้เลนส์มาแค่ตัวเดียวเนาะแต่ว่าอย่างรุ่น Ultra เนี่ยเขาก็จะให้มาที่สองเลนส์ดังนั้นนะคะ เอฟ อี Plus ตัวนี้ก็ให้มาที่สองเลนส์เท่ากันถือว่าคุ้มเลยนะซึ่งเลนส์หลักของเขาเนี่ยจะให้ความละเอียดนะคะมาอยู่ที่แปดล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะคะให้ความละเอียดมาอยู่ที่แปดล้านพิกเซลค่ะก็จะสามารถถ่ายวิดีโอนะคะได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ค่ะแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยเขาจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่สิบสองล้านพิกเซลเลยอย่างแรกเลยเนี่ยฟิลลองเอาไปถ่ายเอกสารเนาะซึ่งแน่นอนนะว่าถ้าใช้แท็บเล็ตในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละในเรื่องของการถ่ายเอกสารถ่ายงานนะคะบางทีเนี่ยน้องๆนักศึกษานะคะหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยอาจจะเอาไปถ่ายนะคะที่มันเป็นจอคอมพิวเตอร์ที่อยู่หน้าห้องเรียนนะคะหรือว่าหน้าห้องประชุมตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซูมเข้าไปนะคะแล้วก็นำภาพถ่ายออกมาดูเนี่ยเออภาพมันก็ไม่ได้แตกนะแต่ว่าเรื่องของความคมชัดเนี่ยด้วยความที่มันเป็นกล้องบนแท็บเล็ตเนาะมันอาจจะยังไม่ได้คมชัดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดถ่ายในระดับที่แบบว่าเออเราเอาไปถ่ายเอกสารหรือว่าถ่ายหนังสือต่างๆที่มันไม่ได้อยู่ในระยะที่มันไกลมากเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเก็บความคมชัดได้ดีเลยค่ะตัวหนังสือเนี่ยไม่ได้เลือนเนาะแต่ว่าอาจจะมีอยู่บ้างในเรื่องของความสว่างที่อาจจะแบบเออถ่ายออกมาแล้วมันควบคุมยากเนาะดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าก่อนถ่ายนะคะ ควรที่จะเล็งดีๆนะคะแล้วก็กดแสงดีๆจะได้ทำให้เอกสารหรือว่าภาพถ่ายของเราเนี่ยมันออกมาชัดแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเอาไปถ่ายคนหรือว่าถ่ายภาพ portrait ต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ไหมโหมดต่างๆนะคะเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเขายังให้มาครบค่ะ portrait ต่างๆโหมดกลางคืนหรือว่าถ่ายอาหารต่างๆเนี่ยยังให้มาอยู่แล้วก็เอฟเฟกต์ฟิลเตอร์ต่างๆให้มาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเน้นในเรื่องของการถ่ายคนให้ออกมาสวยถ่ายวิวให้ออกมาชัดเนี่ยตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะเพราะว่าด้วยความที่เป็นกล้องที่ติดมากับแท็บเล็ตเรื่องของความคมชัดมากๆที่เราหวังไว้อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าพูดในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะถ่ายเอกสารหรือว่าถ่ายหนังสือต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้น่าประทับใจเลยค่ะส่วนในเรื่องของกล้องหน้านะคะหลายๆคนเนี่ยกังวลเนาะว่าเอาไปวิดีโอคอลในห้องที่มันมีแสงมืดจะชัดหรือเปล่าตัวนี้นะคะฟิลลองเอาไปวิดีโอคอลกับ phone ดูแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแอป Google Meet นะคะหรือว่าแอปวิดีโอคอลต่างๆเนี่ยความคมชัดของเขาถือว่าทำได้ดีเลยนะคือให้กล้องมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซลอ่ะมันเป็นความละเอียดที่เยอะพอสมควรกับกล้องแท็บเล็ตเลยนะคะดังนั้นใครที่กังวลว่าบางทีฉันต้องวิดีโอคอลหรือว่าประชุมออนไลน์ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะฟิลเตอร์ต่างๆให้มาครบแล้วก็ความคมชัดเนี่ยยังคงให้มามากพอสมควรเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะมาพูดกันถึงเรื่องของแบตเตอรี่ดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้ความจุมาเยอะพอสมควรเลยนะ ให้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็พร้อมกับการชาร์จไวนะคะมากถึง สี่สิบห้า วัตต์เลย อย่างแรกที่เราทำไมถึงพูดว่ามันอึดมากจริงๆนะคะฟิลนะคะได้ลองใช้งานเนาะด้วยความที่ว่าชาร์จแบตไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ แล้วก็เริ่มใช้งานจริงๆเนี่ยประมาณ สิบโมงเช้าได้ฟิลเนี่ยใช้งานนะคะครบทุกฟังก์ชันฟีเจอร์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังเล่นเกมฟังเพลงหรือว่าจดงานแล้วก็ใช้ถ่ายรูปงานต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอเรามาดูแบตเตอรี่อีกที ห้าโมงเย็นเนี่ยเฮ้ยแอบตกใจอยู่นะ เพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยลดลงไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือไว้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเราแอบตกใจนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจัดการพลังงานได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าใช้งานหนักพอสมควรนะ เพราะว่าทั้งดูหนังไป สอง ชั่วโมง หรือว่าจดงานไปต่างๆเนี่ยเออมันก็เป็นการใช้งานที่คนทั่วไปเนี่ยใช้งานกันในแต่ละวัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟิลลองที่จะแบบว่าไม่ชาร์จแบตต่อให้มันเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะดูว่าเออแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้กี่วันนะคะ หลังจากที่บอกไปเนาะว่ามันเหลืออยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเนี่ยแล้วก็มาใช้งานต่ออีกวันนะคะ สามารถใช้งานได้ไปถึงวันครึ่งเลย คือใช้งานตั้งแต่ เก้าโมงเย็นถึง ห้าโมงเย็นในวันแรกนะคะ แล้วก็มาใช้งานต่อได้อีกวันนึงเนี่ยถึงประมาณเที่ยงถึงบ่ายเลยตรงนี้เนี่ยฟิลเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องออกไปใช้งานด้านนอกนะคะ หรือว่าชอบทำงานที่คาเฟ่เนี่ยแล้วกังวลว่าคาเฟ่จะไม่มีปลั๊กให้เราชาร์จแบตนะคะ ตรงนี้เนี่ยชาร์จแบตไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็พกไปแค่แท็บเล็ตเครื่องเดียวกับปากกา S Pen อันเดียวเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่ทั้งวันค่ะ สรุปเลยแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าถามว่าฟิลรู้สึกยังไงกับเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ฟิลรู้สึกว่าแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยเหมาะมากๆกับใครที่ ต้องใช้งานในเรื่องของการศึกษาหรือว่าการทำงานที่มันมีการจดงานนะคะที่สามารถทำครบจบได้ในเครื่องเดียวอะตั้งแต่ในเรื่องของการหาข้อมูล หรือว่าเป็นการจดงานจากอินเทอร์เน็ตที่เรา search ข้อมูลมาก็สามารถใช้งาน Samsung Note ได้ในตัว อีกอย่างหนึ่งหลังจากจบงานแล้วนะคะต้องมีการ present งาน ตัวนี้เนี่ยก็สามารถ present งานได้เลยจบครบในตัวเดียวนะคะพร้อมกับปากกา S Pen ตัวนี้นะคะที่มีแม่เหล็กนะคะดูดกับตัวเครื่องแบบนี้ได้นะคะทำให้เรานะคะพกไปไหนได้ทุกที่พร้อมใช้ได้ไม่ต้องชาร์จ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้งาน Samsung หรือว่า Android ก็จะเป็นพวกของ Dex Mode นะคะ Multitask ต่างๆเนี่ยทำให้ฟิลรู้สึกว่าเออพอเราใช้งานแท็บเล็ตที่มันมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาครบแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์ได้จริงๆค่ะ พูดได้ว่าแท็บเล็ต Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้นะคะแทบจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะขนาดพกพาเลยก็ว่าได้ ซึ่งขนาดพกพาตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าหน้าจอของเขาเล็กนะ คือหน้าจอตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกไม่สะดวกในการพกพานะคะ บอกเลยนะคะว่านักเรียนนักศึกษาหรือว่าครูอาจารย์ที่กำลังมองหาแท็บเล็ตนะคะที่ครบจบในเครื่องเดียวแบบนี้นะคะ Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนค่ะ และทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นประสบการณ์ใช้งานจริงๆของฟิลเลยนะ แล้วก็เป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเนาะก็อาจจะรู้สึกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้หลายๆคนนะคะ ตัดสินใจเลือกซื้อแท็บเล็ตตัวหนึ่งเนี่ยให้มันเหมาะกับการใช้งานของเราได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะฟิลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ